สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปต่อเนื่องในตอนที่สองมาจากเรื่องของมนต์เรียกช้างขอเรียนเชิญทุกท่านที่เข้ามาแล้วรับฟังให้จบด้วยนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงจุดจบของพระนางมาคันธยาผู้ผูกอาฆาตแค้นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลเนื่องจากว่าพระพุทธองค์นั้นไม่ทรงปรารถนารับพระนางเป็นภรรยาทำให้คิดแก้แค้นจงเกียรติจงชังพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ว่าสุดท้ายแล้วความแค้นนั้นก็หันมาทำร้ายตัวเองอย่างน่าสงสารและสยดสยองยิ่งก่อนจะกล่าวถึงเนื้อหาทั้งหมดขออนุญาตย้อนไปถึงนางสมาวดีผู้เป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนในองค์ที่หนึ่งนะคะท่านผู้ฟังคะเดิมนั้นนางสมาวดีเป็นธิดาของเศรษฐีนามว่าภัททวดีแห่งเมืองภัททวดีเดิมชื่อว่าสามาบิดาของนางนั้นเป็นสหายที่ไม่เคยเห็นหน้ากันกับโคสกะเศรษฐีแห่งเมืองโกสัมพีครั้นต่อมาเกิดโรคอหิวาระบาดในเมืองภัททวดีเศรษฐีนั้นต้องพาภรรยาและลูกสาวของตนอพยพหนีโรคร้ายไปยังเมืองโกสัมพีเพื่อขออาศัยกับโคสกะเศรษฐีผู้เป็นสหายแต่ว่าบังเอิญโชคร้ายประสบเคราะห์กรรมซ้ำเข้าอีกคือเมื่อเดินทางมาถึงเมืองโกสัมพีแล้วด้วยสภาพร่างกายที่อดอาหารมาหลายวันอีกทั้งความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าจากการเดินทางไกลนั้นทำให้ไม่กล้าไปพบสหายด้วยสภาพเช่นนั้นจึงต้องพักอาศัยในศาลาไกลๆโรงทานของโคสกะเศรษฐีนั้นตั้งใจว่าเมื่อร่างกายแข็งแรงดีแล้วจะเข้าไปหาเพื่อนของตนพอวันรุ่งขึ้นให้ลูกสาวเข้าไปรับอาหารที่โรงทานของโคสกะเศรษฐีเมื่อได้มาแล้วภัททวดีเศรษฐีกับภรรยานั้นได้บริโภคอาหารเกินพอดีไฟธาตุไม่สามารถย่อยได้จึงถึงแก่ความตายทั้งสองคนเหลือแต่นางสามาผู้เป็นกำพร้าพ่อแม่อยู่แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นต่อมาโคสกะเศรษฐีได้ไปพบนางสามาได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของนางโดยตลอดแล้วก็เกิดความรักความสงสารจึงได้รับนางไว้เลี้ยงดูดูดลูกสาวแท้ๆของตนและยกนางไว้ในฐานะธิดาคนโตอีกทั้งได้มอบหญิงบริวารให้อีกห้าร้อยคนตามปกติแล้วที่บ้านของโคสกะเศรษฐีเมื่อถึงเวลาแจกทานก็จะมีเสียงดังเซ็งแซ่จากการที่ยื้อแย่งของผู้ที่มาขอรับแจกทานนั้นท่านเศรษฐีก็ฟังอยู่ทุกวันจนเคยชินแต่เมื่อนางสามาเข้ามาอยู่ในบ้านท่านเศรษฐีก็เห็นความไม่เรียบร้อยดังกล่าวจึงคิดหาวิธีการแก้ไขนางให้คนทำรั้วมีประตูเข้าและประตูออกให้ทุกคนเรียงแถวตามลำดับเข้ารับแจกทานทุกอย่างก็เรียบร้อยไม่มีเสียงเซ็งแซ่เหมือนแต่ก่อนโคสกะเศรษฐีพอใจเป็นอย่างยิ่งกล่าวยกย่องชมเชยในความฉลาดของนางเป็นอันมากหลังจากนั้นนางจึงได้ชื่อว่าสมาวดีคำว่าวดีนั้นแปลว่ารั้วนะคะและจากนั้นก็ไม่นานนางก็ได้รับอภิเษกเป็นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนแห่งเมืองโกสัมพีนั้น ฉะนั้นอัครมเหสีของพระเจ้าอุเทนองค์ที่หนึ่งก็คือพระนางสมาวดีผู้นี้อยู่มาวันหนึ่งได้มีข้าทาสชื่อว่านางคุจุตราเป็นคนที่จะต้องไปจัดซื้อดอกมะลิให้กับพระนางแล้วได้แอบยักยอกเงินส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้คือซื้อดอกมะลิไม่เต็มจำนวนเป็นประจำวันหนึ่งคนขายดอกมะลิได้กล่าวชวนนางคุจุตราให้ทำบุญกับพระพุทธเจ้านางคุจุตราได้อยู่ถวายทานแก่พระพุทธองค์แล้วได้ฟังธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงแจกแจงอย่างละเอียดละออเมื่อสิ้นสุดการแสดงธรรมนั้นแล้วนางก็ได้บรรลุเป็นโสดาบันและเมื่อนางได้กลับไปในวังแล้วนางก็ต้องจัดซื้อดอกมะลิกลับไปด้วยแต่คราวนี้นางละอายแก่ใจที่จะต้องซื้อดอกมะลิไม่เต็มจำนวนเงินเมื่อนางทาสเกิดความละอายใจแล้วก็นำเงินนั้นไปซื้อดอกมะลิไปให้พระนางสมาวดีเต็มจำนวนพระนางได้ทอดพระเนตรแล้วเกิดความสงสัยว่าทำไมวันนี้มีดอกมะลิมากกว่าปกติจึงได้ถามนางคุจุตราทาสว่าทำไมวันนี้ดอกมะลิมากกว่าปกติคนขายเขาขายดอกไม้ไม่ออกหรือว่าเขาแถมให้ นางทาสคุจุตราได้ตอบพระนางไปว่าเปล่าเพคะคนขายเขาไม่ได้แถมมาหรือว่าเขาไม่ได้ขายไม่ออกหรอกแต่วันนี้หม่อมฉันมีความละอายแก่ใจตัวเองที่ได้แอบยักยอกเงินโดยที่ซื้อดอกมะลิไม่เต็มจำนวนแต่วันนี้ซื้อมาเต็มจำนวนเพคะพระนางสมาวดีจึงได้ถามต่อไปว่าทำไมจึงมีความละอายแก่ใจล่ะนางคุจุตราคนนั้นได้ตอบไปว่าได้ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้ามาโดยธรรมนั้นนางจึงเกิดความละอายแก่ใจต่อบาปและไม่ทำบาปอีกต่อไปแล้วพระนางสมาวดีมีความสนใจจึงได้กล่าวว่าอย่างนั้นจงแสดงธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงให้เราทราบสินางโคจุตรากล่าวต่อไปว่าอย่างนั้นขอให้พระนางจัดสถานที่ให้เหมาะสมกับการแสดงธรรมส่วนข้าทาสบริวารถ้าประสงค์จะฟังธรรมให้มาประชุมรวมกันไว้แล้วระหว่างที่จัดที่รวมคนอยู่นั้นนางคุจุตราก็ขอไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อให้เหมาะสมกับการแสดงธรรมนางสมาวดีได้เรียกให้บริวารของตนมาฟังธรรมทั้งหมดห้าร้อยคนจากนั้นนางคุจุตาก็แสดงธรรมที่พระเจ้าแสดงไว้ดีแล้วเมื่อจบการแสดงธรรมนั้นพระนางสมาวดีและเหล่าบริวารทั้งหลายก็บรรลุเป็นพระโสดาบันทั้งหมดหลังจากวันนั้นเหล่าบริวารทั้งหลายของพระนางสมาวดีจึงตั้งให้นางคุจุตาไม่ต้องทำหน้าที่อะไรเพียงแต่ให้ไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าหรือมหาสาวกเป็นประจำแล้วฟังพระธรรมที่ได้แสดงทั้งหมดนำกลับมาถ่ายทอดให้กับพวกเขาเหล่านั้นต่อมาภายหลังนางคุจุตราผู้นี้ได้เป็นเอกาทัคคะฝ่ายอุบาสิกาที่ได้จดจำพระธรรมและถ่ายทอดได้เป็นเลิศหลังจากนั้นพระนางสมาวดีและเหล่าข้าทาสบริวารยิ่งศรัทธาต่อพระพุทธเจ้า จึงทำให้พระนางมาคันธยามุ่งอาฆาตแค้นต่อพระนางสมาวดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าได้ไปศรัทธาและบูชาบุคคลที่นางเกลียดโกรธอาฆาตแค้นหวังจะมุ่งร้ายอยู่เป็นประจำแถมยังมีพระสวามีคนเดียวกันอีกด้วยส่วนมเหสีคนหนึ่งของพระเจ้าอุเทนคือพระนางวาสุนทัตตาเป็นราชธิดาของพระเจ้าปัจโชตแห่งกรุงอุเชเนแคว้นอวันตีอยู่ติดกับแคว้นวังสะทางทิศตะวันตกเฉียงใต้พระนางวาสุนทัตตาผู้นี้ได้ฟังธรรมจากพระพุทธองค์ก็ได้บรรลุเป็นโสดาบันแต่ว่าหาได้มีบทบาทที่นางคันธยาต้องชิงดีชิงเด่นกับพระนางวาสุนทัตตามากมายไม่ ย้อนไปในครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ใหม่ๆได้เล็งเห็นในญาณว่าบิดามารดาของนางมาคันธยาผู้นั้นจะได้สำเร็จเป็นพระอนาคามีจึงได้เสด็จไปโปรดเมื่อครั้งบิดาของนางมาคันธยาผู้นั้นได้มองเห็นพุทธองค์ก็รู้สึกพอใจเพราะคิดว่ามีลักษณะสวยสมกับลูกสาวของตนจึงรีบนำนางมาคันธยาไปถวายให้เป็นภรรยาแต่ว่าพระองค์ได้ปฏิเสธนางยังได้ยินพระดำรัสของพระศาสดาก็รู้สึกโกรธที่พระองค์ได้ตำหนิประณามว่าร่างกายของนางเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสถูกต้องแม้แต่ด้วยเท้าจึงผูกอาฆาตจองเวรต่อพระศาสดาเมื่อบิดามารดาออกบวชหมดแล้วนางจึงได้ไปอยู่อาศัยกับน้องชายของบิดาผู้เป็นอาต่อมาอาของนางก็คิดว่าหลานสาวของตนนั้นมีความงามเป็นเลิศอย่างนี้ย่อมคู่ควรแก่พระราชาเท่านั้นจึงนำตัวไปถวายให้กับพระเจ้าอุเทนพระเจ้าอุเทนรู้สึกเสน่หานางมากจึงแต่งตั้งให้นางนั้นเป็นอัครมเหสีองค์ที่สามของพระองค์เมื่อพระบรมศาสดาได้เสด็จมายังเมืองโกสัมพีนั้นก็มีพระอานนทเถระตามเสด็จมาด้วยพระนางมาคันธยาผู้นี้ได้โอกาสจึงว่าจ้างทาสกรรมกรนักเลงพวกมิจฉาทิฐิผู้ไม่เลื่อมใสในพระรัตนตรัยให้ติดตามด่าพุทธองค์ไปทุกหนทุกแห่งทั่วทั้งเมืองโดยคำพูดด่าสิบประการก็คือเจ้านั้นเป็นโจรเป็นคนพาลเป็นคนบ้าเป็นอูฐเป็นลาเป็นงัวเป็นสัตว์นรกเป็นสัตว์เดรัจฉานสุคติของเจ้านั้นไม่มีเจ้ามีแต่ทุกขติอย่างเดียวเท่านั้นพระอานนทเถระได้ฟังความก็รู้สึกทนไม่ไหวจึงกราบทูลให้พุทธองค์ได้เสด็จไปยังเมืองอื่นพระพุทธเจ้าได้ตรัสถามว่าอานนท์ถ้าคนที่เมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไรก็เสด็จไปที่เมืองอื่นอีกต่อไปพระเจ้าค่ะแล้วถ้าหากว่าคนที่เมืองนั้นด่าเราอีกเราจะทำอย่างไรก็เสด็จไปที่เมืองอื่นอีกต่อไปพระเจ้าค่ะดูก่อนอานนท์ถ้าทำอย่างนั้นแล้วเราก็หนีกันไม่สิ้นสุดทางที่ถูกนะอธิกรณ์เกิดขึ้นในที่ใดก็ควรให้อธิกรณ์สงบระงับในที่นั้นก่อนแล้วจึงไป พระพุทธองค์ได้ตรัสต่อไปว่าธรรมดาอธิกรณ์เกิดขึ้นแก่พระพุทธเจ้าทั้งหลายแล้วย่อมไม่เกินเจ็ดวันเท่านั้นเกิดสงบระงับไปเองแต่ละวันที่พระพุทธองค์ได้ออกบิณฑบาตพร้อมกับพระอานนท์นั้นก็ถูกผู้คนรุมด่าว่าเสียเสียหายหายแต่ว่าก็ไม่ได้มีการตอบโต้จากพระองค์แต่อย่างใดจึงทำให้คนที่ถูกว่าจ้างนั้นรู้สึกอ่อนใจอ่อนเพลียเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยพระนางมาคันธยาจึงได้เกิดความโกรธแค้นมากขึ้นเพราะว่าแผนของพระนางนั้นไม่ได้สำเร็จเลยหวังจะให้พระพุทธองค์นั้นอับอายและหนีไปจากเมืองนั้นแต่ก็ไม่สำเร็จ ทำอะไรก็ไม่สำเร็จทำให้อับอายก็ไม่อายทำอย่างไรดีอ้อนึกแล้วคนที่สามารถแก้แค้นแทนได้ก็คือพระนางสมาวดีนั่นเองเพราะว่าพระนางสมาวดีและบริวารนั้นศรัทธาพุทธองค์ยิ่งนักอยากกระนั้นเลยเราจะวางแผนใส่ร้ายพระนางสมาวดีพร้อมกับบริวารซะดีกว่าคิดได้ดังนั้นแล้วจึงส่งข่าวให้อาของตนนั้นส่งไก่มาสิบหกตัวแปดตัวนั้นให้เป็นไก่เป็นอีกแปดตัวเป็นไก่ตายแล้วเข้ากราบทูลพระเจ้าอุเทนว่าข้าแต่สมมุติเทพท่านปุโรหิตได้ส่งไก่มาเป็นบรรณาการแด่พระองค์เพคะเอออย่างนั้นหรือแล้วมีผู้ใดมีความชำนาญในการแกงอ่อมไก่บ้างล่ะพระราชาได้ตรัสถามขึ้นเกิดพระนางสมาวดีกับหญิงบริวารเพคะพระนางมคันธยาได้กราบทูลพระเจ้าอุเทนจึงรีบรับสั่งให้ส่งไก่ไปให้พระนางสมาวดีเพื่อจัดการแกงมาถวายพระองค์พระนางมาคันธยาผู้นั้นได้ส่งไก่เป็นไปให้ส่วนพระนางสมาวดีเห็นว่าไก่ยังมีชีวิตอยู่เลยจึงไม่ทำมาถวายเพราะว่าตนได้สมาศีลแปดย่อมไม่ฆ่าสัตว์จึงได้ส่งไก่ทั้งหมดนั้นกลับคืนไปให้พระนางมาคันธยาเมื่อได้ไก่กลับคืนมาแล้วนางมาคันธยาผู้เป็นอัครมเหสีองค์เล็กนั้นก็รู้สึกดีใจเพราะว่าบัดนี้นางสมาวดีอัครมเหสีองค์เอกนั้นกำลังตกหลุมพรางนางซะแล้ว นางมาคันธยารีบเข้ากราบทูลต่อพระเจ้าอุเทนและกล่าวว่าขอเดชะเนื่องจากว่าพระนางสมาวดีได้นำไก่ทั้งหมดมาคืนเพคะแล้วฝากให้มาบอกว่าเนื่องจากว่าไม่สามารถทำมาถวายได้เพราะว่าค้านที่จะทำเพคะนางมคันธยาได้กราบทูลแนะนำต่อพระสวามีอีกต่อไปว่าถ้าอย่างนั้นแล้วขอพระองค์จงรีบรับสั่งให้ส่งไก่ไปใหม่พร้อมกับบอกว่าให้แกงไก่ไปถวายแก่พระสมณโคดมพระเจ้าอุเทนได้ทรงกระทำตามคำแนะนำของพระนางแต่พระนางมคันธยาได้เปลี่ยนเอาไก่ที่ตายไปแล้วส่งไปให้พระนางสมาวดีเห็นว่าเป็นไก่ที่ตายไปแล้วและเป็นการแกงเพื่อนำไปถวายพระสมณโคดมจึงช่วยกันรีบจัดแจงแกงไปถวายด้วยความปิติและศรัทธาพระนางมคันธยารู้สึกดีใจที่เหตุการณ์เป็นไปตามแผนของตนรีบเข้าทูลยุยงว่า การกระทำของพระนางสมาวดีผู้นั้นไม่น่าไว้วางใจเลยดูสิพระองค์ดูประหนึ่งว่าเอาใจออกห่างจากพระองค์ปันใจให้พระสมณโคดมแบบนั้นเวลาใช้ให้แกงมาถวายพระองค์ก็ไม่ยอมทำอ้างว่าคร้านที่จะทำบ้างแต่พอบอกให้แกงไปถวายพระสมณโคดมแบบนั้นกลับทำให้อย่างรีบด่วนเลยพระเจ้าอุเทนได้สดับคำของพระนางมคันธยาแบบนั้นก็ทรงอดกลั้นนิ่งเฉยอยู่จนกระทั่งพระนางมคันธยาผู้นั้นต้องอัดอั้นตันใจต้องคิดหาอุบายร้ายด้วยวิธีอื่นต่อไป คิดร้ายแล้วก็ไม่สามารถสำเร็จได้สองวิธีแล้วนะเราจะต้องหาวิธีการใส่ร้ายพระนางให้ได้ ตามปกติพระเจ้าอุเทนได้เสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระมเหสีทั้งสามองค์ก็คือพระนางสามาวดีพระนางวาสุนทตาและพระนางมาคันธยาตามวาระแห่งละเจ็ดวันครั้นถึงอีกสองสามวันถึงวาระเสด็จไปประทับที่ปราสาทของพระนางสมาวดีพระนางมาคันธยาได้วางแผนส่งข่าวไปถึงอาของตนให้ส่งงูพิษที่ถอนเขี้ยวพิษออกแล้วมาให้นางโดยด่วนพอได้งูพิษตัวนั้นมาแล้วก็ไปใส่ในช่องพินซึ่งพระเจ้าอุเทนทรงเล่นและนำติดตัวพระองค์เป็นประจำและนำช่อดอกไม้ปิดช่องพินเอาไว้ก่อนที่พระเจ้าอุเทนได้เสด็จไปยังปราสาทของพระนางสมาวดีวันนั้นพระนางมาคันธยาได้ทูลทัดทานแล้วกราบทูลว่าขอพระองค์อย่าเสด็จไปเลยเพราะว่าคืนนี้หม่อมฉันฝันไม่เป็นมงคลเกรงว่าพระองค์จะได้รับอันตรายแต่เมื่อพระราชาไม่เชื่อคำทัดทานนั้นจึงได้ขอตามเสด็จไปด้วยขณะที่พระนางสมาวดีและหญิงบริวารได้ปฏิบัติพระเจ้าอุเทนอยู่นั้นและได้ทรงวางพินไว้บนพระแท่นบรรทมพระนางมาคันธยาก็ทำท่าเดินไปเดินมาไกลๆบริเวณนั้นเมื่อไม่มีใครได้สังเกตเห็นแล้วก็ได้ดึงช่อดอกไม้ที่ปิดช่องพินออกงูที่อดอาหารมาหลายวันก็เลื้อยออกมาพ่นพิษและแผ่พังพานพระเจ้าอุเทนได้ทอดพระเนตรเห็นงูกระตกพระทัยกลัวมรณะภัยมาถึงตนจึงได้ด่าตวาดพระนางสมาวดีที่คิดปลงพระชนและตำหนิพระองค์เองที่ไม่ได้เชื่อคำทัดทานของพระนางมาคันธยาด้วยเพลิงแห่งความโกรธแล้วจึงได้ตัดสินพระทัยประหารชีวิตพระนางสมาวดีและหญิงบริวารด้วยพระองค์เองดังนั้นพระเจ้าอุเทนได้ทรงคันธนูประจำพระองค์ขึ้นสายและพาดลูกศรอาบยาพิษโก่งคันธนูเล็งเป้าไปที่อุระของพระนางสามาวดีซึ่งประทับอยู่ข้างหน้าแห่งหญิงบริวารก่อนที่ลูกศรจะแล่นออกจากคันธนูนั้นพระนางสามาวดีได้ให้โอวาทแก่หญิงบริวารว่าแม่หญิงสหายทั้งหลายของเราเอ๋ยที่พึ่งอื่นเราไม่มีอีกแล้วเธอทั้งหลายจงเจริญเมตตาให้สม่ำเสมอ ส่งไปให้แก่พระราชาแก่พระเทวีมาคันธยาผู้นั้นและแก่ตนเองด้วยอย่าถือสาโกรธใครต่อไปอีกเลยครั้นให้โอวาทจบลงแล้วหญิงเหล่านั้นก็ได้ปฏิบัติตามเมื่อพระราชาได้ปล่อยลูกธนูออกไปแล้วแทนที่ลูกศรนั้นจะพุ่งตรงไปสู่พระอุระพระสมาวดีแต่หวนกลับพุ่งเข้าหาอุระของพระองค์เองจึงได้สะดุ้งตกพระทัยพลางดำริว่าธรรมดาลูกศรนี้ย่อมแทงทะลุแม้กระทั่งแผ่นหินบัดนี้สิ่งที่เป็นวัตถุที่กระทบในอากาศก็ไม่มีเหตุใดเล่าลูกศรจึงได้หวนกลับมาหาเราลูกศรนี้แม้จะไม่มีชีวิตจิตใจแต่ก็ยังรู้จักคุณของพระนางสมาวดีเราเสียอีกที่เป็นมนุษย์กลับไม่รู้คุณของพระนางเลยทันใดนั้นพระเจ้าอุเทนได้ทิ้งคันธนูแล้วได้ประนมหัตถ์ประคองอัญชลีกราบที่พระบาทของพระนางสมาวดีอ้อนวอนให้พระนางยกโทษให้และขอถึงพระนางเป็นที่พึ่งตลอดไปพระนางสมาวดีได้กราบทูลให้พระราชาได้ทราบถึงพระบรมศาสดาเป็นสรณะที่พึ่งเหมือนอย่างที่พระนางกระทำอยู่ตั้งแต่นั้นมาพระเจ้าอุเทนได้ทรงมีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาทรงรักษาศีลฟังธรรมร่วมกับพระนางสมาวดีตามกาลเวลาและโอกาสอันควรแผนในครั้งนี้ก็ไม่สำเร็จอีกแล้วพระนางมคันธยายืนมองด้วยความไม่พอใจความจริงแล้วพระนางมคันธยาผู้นั้นก็มีความโกรธแค้นต่อพระบรมศาสดาเป็นทุนเดิมที่ว่าได้ทรงประณามว่านางมีร่างกายเต็มไปด้วยอุจจาระปัสสาวะไม่ปรารถนาจะสัมผัสแม้ด้วยเท้าพระนางก็ได้ชำระความแค้นโดยการว่าจ้างนักเลงให้ตามด่าพุทธองค์ไปส่วนหนึ่งแล้วในส่วนของพระนางสมาวดีที่นางต้องโกรธแค้นด้วยก็เพราะว่าสาเหตุหนึ่งเป็นเพราะเป็นพระมเหสีคู่แข่งของตนแต่ที่สำคัญก็คือพระนางมีศรัทธาในพระสมณโคดมเมื่อแผนการทำลายพระนางสมาวดีที่ทำไปหลายครั้งก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จครั้งหลังสุดท้ายก็ยังทำให้พระเจ้าอุเทนพระสวามีได้มีศรัทธาเลื่อมใสในพระสมณโคดมอีกด้วยยิ่งทำให้พระนางมคันธยาผู้นั้นเพิ่มความโกรธแค้นยิ่งขึ้นและแผนการอันโหดเหี้ยมของพระนางก็ได้เกิดขึ้นวันหนึ่งขณะที่พระเจ้าอุเทนได้เสด็จประพาสราชอุทยานพระนางมคันธยาได้สั่งคนรับใช้เอาผ้าชุบน้ำมันไปพันที่เสาทุกต้นในปราสาทของพระนางสมาวดีพูดเกลี้ยกล่อมให้พระนางและบริวารไปรวมอยู่ในห้องเดียวกันจึงได้ลั่นกลอนข้างนอกแล้วจุดไฟเผาพร้อมทั้งปราสาทพระนางสมาวดีขณะที่ไฟได้กำลังลุกลามเข้ามาใกล้ตัวอยู่แล้วได้มีสติมั่นคงไม่หวั่นไหวให้โอวาทแก่บริวารทั้งห้าร้อยให้เจริญเมตตายังบุคคลทั่วไปแม้ในพระนางคันธยาและให้ทุกคนนั้นมีสติไม่ประมาทให้มีจิตตั้งมั่น ในเวทนาปริหกกรรมฐานอย่างมั่นคงบางพวกได้บรรลุอนาคามิผลก่อนที่ถูกไฟเผาผลาญกระทำการะถึงแก่กรรมนั้นได้บังเกิดในสุคติโลกสวรรค์ด้วยกันทั้งหมดพระเจ้าอุเทนได้รู้เรื่องก็รู้สึกสลดพระทัยเป็นอย่างยิ่งที่พระนางสมาวดีได้ประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้ทรงมีดำริว่าเออเนาะถ้าเราจะคุกคามถามพระนางมคันธยาผู้นั้นก็คงไม่ยอมรับแน่นอนจึงได้ออกอุบายตรัสปราศัยกับอมาตย์ทั้งหลายว่าท่านทั้งหลายท่านทราบหรือไม่ว่าเมื่อก่อนนี้เราจะลุกจะนั่งไปที่ใดก็แล้วแต่ก็หวาดระแวงกลัวภัยอยู่รอบข้างด้วยว่าพระนางสมาวดีผู้นี้เคยคิดทุสร้ายต่อเราเป็นนิจบัดนี้นางได้ตายไปแล้วก็รู้สึกสบายใจไม่ต้องหวาดระแวงอีกแล้วและการกระทำอย่างนี้ก็คงเป็นการกระทำของคนที่รักและห่วงใยในตัวเราปรารถนาที่ดีต่อเราแน่นอนกรรมใหม่เอ๋ยกำลังให้ผลที่กระทำเห็นทันตาดังนี้ก็คือเมื่อพระนางมคันธยาได้ประทับในที่นั้นด้วยก็ได้ยินพระดำรัสของพระเจ้าอุเทนจึงรีบกราบทูลว่าข้าแต่สมมุติเทพใครอื่นจะกล้ากระทำเยี่ยงนี้การทำงานแบบนี้หม่อมฉันได้สั่งการให้อาของฉันนั้นลงมือกระทำเองเพคะพระราชาจึงได้ตรัสต่อไปว่าขึ้นชื่อว่าบุคคลผู้มีความรักในตัวเราเสมอเจ้านั้นไม่มีอีกแล้วเราจะให้พรแก่เธอขอให้เธอจงเรียกญาติของเธอมารับพรจากเราเถิดพระเจ้าอุเทนได้พระราชทานสิ่งของรางวัลอันมีค่าแก่บรรดาญาติๆของพระนางมคันธยาผู้มาถึงก่อนแล้วเมื่อคนอื่นพอทราบข่าวถึงเรื่องรางวัลก็รีบติดสินบนขอเป็นญาติกับพระนางมคันธยาเมื่อขอรับรางวัลด้วยพระราชารับสั่งให้จับบุคคลเหล่านั้นทั้งหมดใช้ขุดหลุมฝังแค่สะดือใช้ฟางข้าวคลุมปิดข้างบนไว้จุดไฟเผาทั้งเป็นใช้ไถเหล็กไถซ้ำอีกครั้งหนึ่งส่วนพระนางมคันธยาผู้เป็นต้นเหตุพระองค์รับสั่งให้เฉือนเนื้อของพระนางนั้นนำไปทอดน้ำมันเดือดแล้วนำมาให้พระนางได้กินทรงกระทำอย่างนี้จนกระทั่งพระนางสิ้นพระชนม์บังเกิดในทุกขติซึ่งกล่าวได้ว่าพระนางได้รับผลแห่งกรรมในอัตภาพนี้เหมาะสมแล้วส่วนพระนางสมาวดีผู้มีปกติอยู่ประกอบไปด้วยเมตตาวิหารได้รับยกย่องจากพระบรมศาสดาในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เลิศว่าอุบาสิกาทั้งหลายในฝ่ายผู้อยู่ด้วยความเมตตากรรมเอ๋ยคือการกระทำแต่ว่าการกระทำนั้นเป็นผลกรรมที่เห็นผลทันตาการกระทำเช่นนี้ก็เป็นจุดจบของพระนางมคันธยาผู้ผูกอาฆาตแค้นพระพุทธองค์ในสมัยพุทธกาลมาแล้วเพราะว่าพระพุทธองค์นั้นไม่ทรงปรารถนารับพระนางไว้เป็นภรรยาทำให้เกิดการคิดแก้แค้นจงเกลียดจงชังต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่สุดท้ายแล้วความแค้นนั้นก็กลับมาทำร้ายตัวเองอย่างน่าสงสารและสยดสยองขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังในคลิปนี้ด้วยนะคะสุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์และทุกการติดตามที่อยู่ในช่อง YouTube วันใหม่เล่าเรื่องนะคะสำหรับท่านใดที่ยังมีความสนใจ ในคลิปวิดีโอต่อไปหากว่ายังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะไม่ได้พลาดเรื่องราวดีๆมีสาระในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ